สวัสดีค่ะซาร่ามาอีกแล้วเนาะ วันนี้จะเข้าครัวอีกแล้วนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเนาะซาร่าก็พอดีอากาศข้างนอกเนี่ยมันก็ยัง บางวันก็ดี บางวันก็ไม่ดีนะ วันนี้เมื่อเช้านี่โปร่งใสสวยงามมาก ตกตอนเย็นเหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ และอากาศก็เริ่มเย็นอีกแล้ว นะคะ แล้วตอนนี้ นานแล้วตั้งแต่ไปเมืองไทยกลับมาเนาะ ซาร่ายังไม่ได้ทำ ตั้งน้ำกะทิไว้เนาะเอ่อ ยังไม่ได้ทำขนมจีนกินนะ มาก็ได้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆแล้วจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำขนมจีนกินเลย แล้วตอนนี้ที่ในสต็อกแช่แข็งเนี่ยก็หมดนะ แล้วตอนนี้ซาร่าก็ว่าจะมาทำเพราะว่าอยากกินแล้วนะ อยากกินเส้นขนมจีน อยากกิน เอ่อก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ยังไม่ได้ทำอีกนะ แล้วก็ก๋วยจั๊บอีก นะคะ ยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่าปีที่แล้วในในสต็อกแช่แข็งหมดเกลี้ยงเลยนะ ไม่มีเหลือเลย เพราะว่าก่อนกลับเมืองไทยเนี่ยซาร่าก็จะเก็บกิน เก็บกินให้กินอย่างสมมติอีกเดือนหนึ่งซาร่าจะไปเมืองไทยอย่างเงี้ยซาร่าก็จะเก็บกินในแช่แข็งเพื่อให้ในตู้เย็นแช่แข็งอ่ะเขามีที่ว่าง เพราะทั้งหมดเจ็ดชั้นแน่นทุกชั้นเลยนะคะเนาะ เครื่องใหญ่อะเครื่องใหญ่เบ้อเร่อเลยลิ้นชักอันขนาดนี้นะคะ ใหญ่มาก นะ ก็เลยหมดละ ตอนนี้จะทำใหม่ วันนี้ซาร่าจะมาทำขนมจีนนี่ขนมจีนน้ำยานะ นี่น้ำยาเราตำใส่ปลาแล้วเนาะ นะคะตำใส่ปลาแล้วเครื่องแกงกระชาย นะคะ มีในปลาแล้วเนาะ มาเรามาแกงกันดีกว่าทำง่ายๆสไตล์ซาร่านะ เครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีเครื่องแกงเราทำแบบสำเร็จรูปทำแบบรุ่นใหม่นะ ไม่ได้ทำแบบรุ่นเก่านะ ถ้าเกิดรุ่นเก่ากว่าจะมาหั่นตำอีก กว่าจะไปต้มอีก โอ้ยนั่นอร่อยของแท้เลยนะคะ แต่นี่เราก็มีการใส่เครื่องเทศเพิ่ม เราก็ใส่กระชาย ใส่เอ่อ เอ่อผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็หัวหอม แล้วก็เอ่อข่าตะไคร้ตำเพิ่มนะขอเครื่องสดๆตำเพิ่มกับน้ำพริกแกงแดงเนาะโอเคมะเรามาทำกันเลยดีกว่าเนาะ มาดูกันจ้าใส่อะไรบ้างนี่น้ำเดือดแล้วนะ นี่หางกะทินะคะ ที่นี่อย่าว่างงุ้นงี้เลย เราใช้กะทิกระป๋องนะคะ เนาะ แล้วเราก็ ค่อยๆ ค่อยๆละลาย เดือดแล้วนะคะเพิ่งเดือดซาร่าเพิ่งปิดไฟเมื่อกี้นี่เอง ละลายนะไม่ให้มันเป็นก้อนนะคะ ไม่ให้มันเป็นก้อนเนาะ น้ำมันน้ำมันจะเป็นก้อนนะคะ เราไม่ผัดนะ เพราะว่าเรามีเนื้อปลาแล้วผัดไม่ได้ เดี๋ยวเนื้อปลาไหม้เนาะ เราตำเนื้อปลาไปเลย เราใช้ปลากระป๋องนะ ปลาซาดีนนะคะ ไม่ใช่ซาดีนสิ ปลาทูน่าค่ะเพื่อนๆขอโทษทีค่ะ ปลาทูน่ากระป๋องนะคะ เพราะเนื้อเขาจะฟูนะ คราวที่แล้ว ตอนที่ซาอยู่ซาร่าอยู่เมืองไทยซาร่าทำเอ่อ น้ำยาไก่เนาะโอ้โหฟูฟ่องมีแต่คนติดใจ บอกว่าปีหน้าค่อยกินค่ะ มีคนติดใจนะโอ้โหแถวบ้าน เอาไปแจกเขาไปให้เขากินข้างเพื่อนเพื่อนบ้านนะคะ เนาะเอาไปให้เขาอย่างละถุงอย่างละถุงกินได้ทีสองคนสองคนน่ะ เนาะ นี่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 เออ เราทำนี่ไม่ให้เออเนื้อปลาเขาเป็นก้อนนะคะ อืม ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เอาละเนาะ เราก็ต้มเนื้อปลานี่ เดี๋ยวเราใส่กะทิอีกนะคะ จะข้น นะ เราปรุงเลยดีกว่านะคะ เราปรุงกันเลยมะ ปรุงก่อนแรกเลย ซาร่าก็จะใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าของซาร่าเองที่ทำนะ นี่ น้ำปลาร้าซาร่าทำเองเนาะ ก่อนเราจะไปเมืองไทยอ่ะปลาร้าเหลือเยอะมากซาร่าก็เลยมาเคี่ยวมาต้ม เนาะ โอ้หอมมากและอร่อยนะเพื่อนๆเขานอนก้น แกะยากหน่อย กลัวมันติด แกะยากหน่อย เออ นะ ใส่เลย ขึ้นเอ่อน้ำยากะทินะเพื่อนๆขาดปลาร้าไม่ได้เลยนะปลาร้าเป็นอะไรที่ชูรสจริงๆเลยนะคะทำให้หอมมาก นะคะ แล้วก็พอดีเรามีไอ้นี่เอ่ย ซาร่ามีปลาอินทรีเค็มนะ เนาะ ใส่ไปเลย เขาจะได้หอมๆนะ ปลาอินทรีนี่ถูกกับ น้ำยากะทินะคะ เดี๋ยวเขาก็นั่นเองเนาะ ใส่ไปประมาณนี้ค่ะ จะเขาจะหอมนะ ปรุงรสเลยนะคะ นี่ ผงนัว ผงนัว เยอะหน่อยนะ แล้วก็รสดีหน่อยนึง พอดีรสรสดีละหมด ค่อยนั่นใหม่ น้ำปลา น้ำตาลหน่อยนะคะ ทำง่ายๆสไตล์ซาร่านะคะ นี่หน่อยเดียว แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ ซาร่าชอบใส่เกลือนะ แกงเกิงเลยชอบใส่เกลือนะคะ ใส่กะทิไปเลย เอาช้อนช้อน หอมหอมเพื่อนๆ หอมมาก หอมสุดๆ เดี๋ยวน้ำร้อนใส่หน่อย คนๆหน่อยนึง แต่ว่างกนะเพื่อนๆ เพราะมันติดเยอะจริงๆ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ อันนี้เราก็รอเดือดกัน เนาะ ทำง่ายๆสไตล์ซาร่าเนาะ แต่ถ้าเกิดสูตรที่บ้านขายเนี่ยโอ้โห เยอะนะที่บ้านนะเขาต้อง หั่นกระชายเป็นท่อนๆเอ่อกระเทียม เอ่อ มีนะผิวมะกรูดต้นเอ่อต้นเอ่อต้นตะไคร้ กระชายแล้วก็เอ่อ ข่า แล้วก็เอ่อกระเทียม หัวหอมนะ แล้วผิวมะกรูดเยอะๆนี่หอมซาร่าใส่ผิวมะกรูดไปด้วยนะผิวมะกรูดสดเนี่ย หอมหอมทั้งกระชายทั้งผิวมะกรูดเลย หอมเตะจมูกเลย อืม จะไม่มีไอ้นี่นะคะซาร่าจะไม่ใส่ลูกชิ้นนะเพราะว่ากินลูกชิ้นเบื่อกินแล้วลูกสองลูกต้มเยอะแล้วก็ เดี๋ยวใส่ตู้แข็งแล้วก็ค่อยมาอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะ เราก็ ขาด น้ำปลาร้าอีกนิดนึง เราจะใส่น้ำปลาร้าไหมนะ ใส่น้ำปลาร้าไหมไปหน่อย หอมหอมนะ ใส่เนื้อปลาอินทรีไปอีกหน่อยนึง นี่หนังหนังเขาจะอร่อยนะ เขาจะดูก้างอะค่ะ ส่วนก้างเรามีเราก็ไม่เอาเนาะ ปลาอินทรีซาร่าก็เอามาตัวหนึ่งนะ ซื้อจากน้องน้องเขาทำเรือนะ อยู่ที่เกาะเกาะช้างน้องก็ทำเรือที่เกาะช้าง ซาร่าซื้อเขาตัวหนึ่ง เขาหมักเองเขาทำเองเนาะ น้องเขาทำอร่อย นี่ หอมมาก เดี๋ยวขอเคี่ยวก่อนเนาะเดี๋ยวเจอกัน นี่ค่ะเสร็จแล้วจ้า โอ้โหหอมมาก ปิดไฟ นี่หอมมากค่ะ คนๆคักๆเลย หอมมากๆนี่ อุ๊ยร้อน นี่เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนน้ำยานะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เนาะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่มากินค่ะ มากินขนมจีนน้ำยากันจ้า สดสดร้อนๆเลยนะ นี่ เนาะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้ขนมจีนน้ำยาสดสดร้อนๆนะคะ นะ มากินขนมจีนน้ำยากันนะคะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนล ขอฝากทีนะคะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้นะ ซาร่าพูดผิดพูดถูกอะไรขออภัยทุกคนด้วยนะคะนะ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่กินนะคะ เพราะว่า เพิ่งกินอาหารกินขนมปังไปได้สักพักหนึ่ง ก็รู้สึกอิ่มอยู่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะกินนะคะ มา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  ซาร่าเยอรมันชาแนลนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย นี่ นี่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  น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมเอ่ย นี่ ขนมจีนมาแล้วจ้า ขนมจีนนะคะ ขนมจีนค่ะ ขนมจีน มากินขนมจีนกันค่ะ